อ๋อชื่อเทพมนตรีริปปพยอมนะครับเป็น นักประวัติศาสตร์อิสระนะครับแล้วก็ได้เข้ามาร่วมทีมกับอาจารย์นะฮะเพราะว่ามองเห็นว่า อาจารย์นั้นเป็นบุคคลที่มีความรู้ความสามารถและก็นโยบายต่างๆที่ได้อ่านเนี่ยได้ศึกษาเนี่ย ล้วนแล้วแต่เป็นสิ่งที่สามารถจะทำได้จริงนะครับแล้วก็ผมคิดว่าตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาเนี่ยประวัติศาสตร์ของกรุงเทพมหานครเนี่ย ไม่มีผู้ว่าคนใดที่จะ ศึกษา หรือว่ามีความรู้เกี่ยวกับการแก้ไขปัญหาต่างๆเท่ากับดรแดนเพราะฉะนั้นผมก็คิดว่าสิ่งที่ผมจะมาช่วยได้คือในแง่ของศิลปวัฒนธรรมในแง่ของการท่องเที่ยวแล้วก็ในแง่การทำให้กรุงเทพมหานครนั้นเป็นนครที่ยิ่งใหญ่ใน หนึ่งในลำดับต้นๆของโลกครับ
ถ้าพูดถึงภาพลักษณ์ดรแดนนะคะกับการเป็นผู้ว่ากรุงเทพมหานครท่านมองยังไงบ้างคะ
ก็ผมคิดว่าเป็นผู้นำที่จริงใจแล้วก็คิดว่าความซื่อสัตย์สุจริตนั้นเนี่ยอาจารย์มีมากครับและผมก็อยากจะให้โอกาสอาจารย์นะครับก็ฝากพี่น้อง ชาวกทมด้วยนะครับว่า วันที่ห้าตุลาสองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ห้าสิบเอ็ดนี้นะครับเลือกดรแดนเบอร์สองนะครับเพื่อเป็นผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครและเราจะเห็นการเปลี่ยนแปลงของคุณกรุงเทพมหานครอย่างแท้จริงครับ